สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคน วันนี้วัน วันที่สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาพบกับแม่ Rin Rin Switzerland อีกแล้ว เวลา บ่ายโมงสี่สิบนาทีค่ะ ตอนนี้ พามาดูบรรยากาศ สวยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเลย นี่มาเลยมาดูคลองค่ะ มาดูคลองน้ำ ความตั้งใจวันนี้ก็คือว่าจะมาดู กระเทียมป่าว่ามันขึ้นหรือยัง เพราะว่ากระเทียมที่บ้าน ในกระถางค่ะมันขึ้นมาแล้ว แต่ว่าที่นี่ยังไม่ขึ้นเลยก็เลย มาถ่ายบรรยากาศคลองน้ำสวยๆแถวบ้านนะคะ ทุกคนมาให้ดูกันดูสิ น้ำมันใสมากเลยนะ แล้วทุกคนดูก้อนหินนะคะ เป็นหินที่สวยมากเลยเนาะ หนึ่งปีมาหนึ่งครั้ง ไป อยู่บนทางรถไฟนะคะ นี่ใกล้ๆทางรถไฟ เมื่อกี้รถไฟก็แล่นผ่านไปนะ ยาวมากเลย แต่หยิบ กล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทัน สามีบอกว่าเธอต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาสิ <laughs> เดี๋ยวจะไปดู เดินไปดูม้าตรงนี้มีไหมโอ้มีม้าอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าก็มีคนอยู่ด้วย เนี่ยตรงนี้ข้างบนเนี่ยเป็นทางรถไฟนะคะเพื่อนๆนี่ ใต้สะพาน ใต้สะพานนี้เป็นคลองน้ำนะ แต่ว่าข้างบนนี้ก็คือเป็นทางรถไฟ เพิ่งผ่านไปเมื่อ สักสิบนาทีนี่เอง ดูน้ำมันแรงอยู่นะ น้ำมันยังเยอะอยู่เนาะ ขนาดลูกฝนไม่ได้ตกเลยนะช่วงนี้ เนี่ยใต้ตรงนี้สวยมากเลยดูก้อนหิน ขาวๆเต็มไปหมดเลย สวย วันนี้เขาฝึกขี่ม้ากันเหรอ ทำไมคนเยอะจัง รถเต็มเลยอะ เราจะเข้าไปดูใน นี่ ข้างบนนี้ก็เป็นทางด่วนนะคะ เป็นทางด่วนแล้วก็เป็น ทางรถไฟข้างบน ทางรถปกติก็อยู่ข้างบน หมู่บ้านของพวกเราก็ หมู่บ้านของพวกเราก็อยู่ข้างบนโน้นค่ะ บนภูเขาโน้นนะ หมาเห่าคนสวย <laughs> ม้าเยอะมากเลย เขามาซ้อมขี่ม้ากันหรือเปล่าวันนี้ เขาน่าจะมาซ้อมขี่ม้ากันนะ นี่ค่ะทางรถ ทางด่วนนะข้างบนแล้ว สูงมากเลยนะ Quanti metri circa papi? Autostrada quanto alto? Cinquanta อ๋อ ถามสามีสามีบอกว่ามากกว่าห้าสิบเมตรนะคะทุกคนความสูงของมันนะเกือบเกือบร้อยเลยแหละเขาบอก ไปเราจะเดินเข้าไปดูน้ำ ข้างใน รถหลายคันเลยตรงนี้ไม่รู้เขามาทำอะไรกัน โอ้แต่ก็ไม่ได้อยากถ่ายให้เห็นรถเขานะ เนี่ยเรามากำลังอยู่ตรงนี้ คือใต้สะพานทางด่วนค่ะใต้ทางด่วน เขามาปิกนิกกันเหรอรถเต็มเลยอ่ะทุกคน นี่เลยอยู่เดี๋ยวนะเดินไปดูให้ถึงใต้ทางด่วนก่อน นี่เลยตอนนี้ Rin ก็อยู่ใต้ทางด่วนเลยค่ะทุกคน สามีบอกว่าความสูงประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรค่ะ อืม นี่แหละใต้ทางด่วนเท่านี้ทะลุภูเขาไปนี้ก็เป็นหมู่บ้านของพวกเราอยู่ข้างบนโน้นค่ะ Possiamo entrare qui, no? A piedi. Andiamo a vedere, io mai visto dentro. จะเข้าไปดูข้างในเพราะว่าแม่รินอยู่นี่มา ยี่สิบปีแล้วยังไม่เคยเข้าไปข้างในเลยค่ะนุ่น อย่างมากก็มาถึงแค่ตรงคลองน้ำนี่ นี่เขาก็เป็นทำเป็นกั้นไว้สำหรับม้านะคะทุกคนไม่รู้ว่ามีกระแสไฟฟ้าไหมดูสิ ข้ามได้ไหม อึ๊บ ปุ๊บ แล้วก็จะ อ๋ออันนั้นน้ำไม่ได้นึกว่าเป็นอะไรเหลืองๆ Cosa gialla? Non c'è qualcosa gialla? Acqua. หมาเห่าอีกแล้วพอเดินคนผ่านมันก็เห่า น้องค่ะข้างหลังเมื่อกี้ที่ผ่านมานะรถเยอะแยะเลยดู ตรงนี้ก็เป็นคอกเลี้ยงม้าค่ะ ไป นี่แหละบ้านพวกเราอยู่ตรง นี้เลย แต่อยู่บนภูเขานะคะด้านบนนู้น สามีดิฉันเดินไปแล้ว เขามาทำ ดื่มกาแฟยามเช้าๆกันเหรอ อุ๊ย ลมมัน อึบ เย็น โหย อากาศดีนะสิบเจ็ดองศาเลยค่ะวันนี้อากาศอุณหภูมิ ไอ้นี่ ราสเบอร์รี่ป่าเนี่ย ใบเขียวแล้วนะ นั่นก็เป็น เขื่อนเล็กๆกับกับกักเก็บน้ำข้างบนค่ะตรงนู้นเป็นหมู่บ้านอยู่ข้างบนนะ มีหมู่บ้านอีก แต่ตรง อาคารที่เห็นนั้นก็คือที่ ผลิตควบคุมกระแสไฟฟ้าค่ะตรงนี้อาคารนี้นะ ไม่เคยเข้ามาในนี้เลย เดี๋ยวฤดูร้อนนี้อาจจะเดินเข้ามาคนเดียวสักครั้งหนึ่ง มาดูน้ำ น้ำตกที่มันลงมาตรงนี้ ตอนนี้ก็คือพวกเรา เดินมาที่สูงอีกนิดนึงนะคะทุกคนเห็นไหมด้านล่างถนนที่พวกเราเดินอ้อมขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะ เดินลัด ไม่ใช่ลัดสิต้องเรียกว่าอ้อมมาตามเส้นทาง แล้วก็ขึ้นมาอยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นที่เขาเลี้ยงม้าเมื่อกี้ค่ะนี่ด้านล่างนี้นะ ข้างบนนี้ก็เป็นทางด่วน นี่ ทางด่วน ใบไม้มันยัง มันยังแห้งอยู่ค่ะมันก็ยังเป็นป่าเป็น เนี่ย ใบไม้มันยังไม่เกิดใหม่นะ ยังแห้งอยู่เลย นี่รถจอดเต็มเลยข้างล่าง ไปเราจะขึ้นไปอีกนิดนึง เนี่ยมาดูป่าเที่ยวป่าสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ Ah, c'è anche sentiero qui, papi.
ตรงนี้มันมีทางเดินเท้าเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ น่าจะเป็นอ้อมไปตามแนวภูเขาอ้อมไปโน้นเลยนะ แต่พวกเราไม่ไป เราจะไปทางนี้ เนี่ยเดินมาอ้อมมาตามนี้เลยค่ะเมื่อกี้ ถนนมันก็สะดวกนะ มันถนนรถมันวิ่งได้ตรงนี้ เข้าไปในข้างในโน่นเลย ลึกโน่นเลย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ทำไม เปลือกมันเป็นเหมือนไม้อ่อนเนาะ ต้นไอ้นั่นไหม ต้นโอ๊กไหม เนี่ยที่พวกเราเดินมาเมื่อกี้ค่ะ <laughs> อยู่ข้างล่างนี่เลย อ้อมมาจากตรงนู้นนะ มา อ้อมขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้ไปถึงตรงตรงไหน เพราะว่าไม่ได้กำหนดเป้าหมายเลยวันนี้ เป้าหมายคือจะมาดูกระเทียมป่า แต่ว่ามันยังไม่เกิดเลยค่ะ ดีนะ มาเดินออกกำลังกายแบบนี้ ในป่าแบบนี้ โน่น ด้านบนโน้นก็เป็นหมู่บ้านนะคะทุกคน มีหมู่บ้านอยู่นะข้างบน หมู่บ้านซึ่ง ถ้ามองไปฝั่งโน้นก็จะเจอหมู่บ้านของพวกเรา อยู่ในแนว ระดับต่ำกว่าพวกเรานิดนึง หมู่บ้านนี้ โอ้ยป่านะ ก็ไม่ซุกตุ๊ดตัวแซโกเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะบอกว่าป่าหน้าแล้งนะ ให้มาดูซิเผื่อมีกระเทียม เห็นหญ้าเห็นอะไรเกิดมีกระเทียมไหมไม่มีค่ะ ตรงนี้มันน่าจะสูงขึ้นมาแล้วกระเทียมมันไม่เกิด กระเทียมมันจะเกิดข้างล่างโน่นด้านหลังเลยค่ะ เดินขึ้นมา จะพาเพื่อนๆมาดู บริเวณที่ วัยรุ่นเขามา ปีนหน้าผากันค่ะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้มันเป็นรอย แป้งนะ แป้งที่เขาไว้สำหรับ ทามือก่อนปีนค่ะนี่เต็มเลยดูสิ ข้างในเมื่อกี้เดินมามีวัยรุ่นอยู่สามคน กำลังปีนหน้าขาหน้าผาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เข้าไปในนี้นะ ดูเขาปีนขึ้นไป นี่ รอยแป้งเต็มเลย ดู <laughs> ทำอะไร ท้าทายกันนะ ไป ส่วนเราก็จะ <coughs> ไปเดินต่อค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะมีด้วยนะที่เขาปีนหน้าผาอะไรกัน เนี่ยเห็นไหม ใช่ไหมเนี่ย ก้อนหินเนี่ย เหมือนหินมันผุพังนะ แต่ว่าตรงเนี้ยหินก้อนนี้ก็คือมันชันเกินไงมันไอ้นี่เกิน โอ้ หน้าร้อนนี่มันต้องสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวมารินจะมาลองมาเดินสักครั้งคนเดียวค่ะตรงนี้ รอให้ถึงหน้าร้อนก่อนนะ ป่าบ้านเขาก็แบบนี้นะคะทุกคน เหมือนป่าบ้านเรา ในฤดูแล้งเลยนะ เนี่ย ตรงนี้เหมือนจะมีทางขึ้นทางเดินป่าอยู่นะเนี่ย นี่ขึ้นไปข้างบนหมู่บ้านโน้น ขึ้นไปได้อยู่ มีทางเดินเล็กๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวหน้าร้อนจะลองมาเดินดูคนเดียวในนี้ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะ โค้งไปหา ทางด่วนแล้วค่ะ นี่นะ เดิน อ้อมขึ้นมาเมื่อกี้ ตรงนี้เลย อ้อมไปโน่น ดูเหมือนจะมีเห็ดอยู่นะแถวๆนี้ โหตอนนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ สามีแม่ลิน ถอดเสื้อแขนยาวแล้ว นี่ ตรงนี้เหมือนจะมีเห็ดอยู่นะหน้าร้อนตรงเนี้ย โห เดี๋ยวมาดูทางด่วนกันหน่อย หุย ตรงนี้ใกล้ทางด่วนมากเลยค่ะทุกคนดูสิ เนี่ย อยู่เกือบเกือบถึงระดับเดียวกับทางด่วนเลยนะ ทางที่เราเดินขึ้นมา ฮะ อ่ารถไฟมาแล้วทุกคนดูสิ โอ้ แต่มันไกลเกินนะป๊าป๊า troppo lontano non si vede più
Questo fa così, poi esce là.
อืม ยาวอยู่นะขบวนนี้ก็กี่ไอ้นั่นน่ะ หนึ่งสอง น่าจะสักสามโบกี้ไหมอะยาวอยู่ เนี่ยเมื่อกี้พวกเราก็เดินมาตรงนี้ค่ะ อ้อมมา แต่ว่า เนี่ยเห็นแวบๆอยู่ข้างตรงนี้เป็นโค้งๆอยู่ ยืบโค้งขึ้นมา Papi andiamo là magari vediamo il treno ไปเราจะเดินไปรอรถไฟตรงโน้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เขาอ้อมมาจากตรงนู้นแล้วเขาก็จะเข้าไปในภูเขา อีกสามรอบวนสองเอ้ยสองรอบค่ะในภูเขานะ เพราะมันมีอุโมงค์ อยู่ข้างใน สองรอบ แล้วเขากว่าจะออกมาเราน่าจะเดินไปถึงตรงนู้นพอดีนะ ฮะ อ่ะ นั่นไงออกมาแล้วออกมาแล้ว ทำไมไปเร็วจังเลยอ่ะ เขาเข้าไปบนแล้วเขาก็ออกมาแล้วค่ะทุกคนดู ยาวเลย เราไปไม่ทันนะ ยาวอยู่นะ อันนี้คือรถไฟผู้โดยสารนะคะทุกคน นี่ กำลังจะปิด วิดีโอรถไฟผ่านมาพอดีเลย โชคดีไปได้ดูรถไฟนะคะ อันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดู รู รูอุโมงค์ที่รถไฟมันออกมาค่ะทุกคน เนี่ยอุโมงค์แรกอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่ อุโมงค์ที่สองอยู่ข้างบนนู้น แต่ไม่เล่นชี้ไม่ถูกเพราะว่ากล้องมันเล็ก มองไม่เห็นเท่าไหร่ ไม่รู้ประมาณไหนนะคะทุกคนแถวนี้นะ มันจะมีสองอุโมงค์ อุโมงค์หนึ่งอยู่ข้างล่าง อุโมงค์หนึ่งอยู่ข้างบน เขาก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็เลี้ยว ข้างในอุโมงค์ แล้วก็กลับออกมาข้างนอกนี่ค่ะ นอนหมู่บ้านของพวกเราตรงโน้นเลยค่ะทุกคนเห็นไหม นี่ เกือบเกือบอยู่ปลายยอดเขาเลยนะ ตรงโน้น อยู่บนทางด่วนเส้นนี้ค่ะ สามีมารินไปแล้ว เนี่ยตรงนี้มันก็อยู่ใกล้ทางด่วนเลย ใต้ทางด่วน สามีบอกว่าถ้าเธออยากถ่ายวันหลังเธอก็ มานั่งเฝ้าสักชั่วโมงหนึ่ง ถ่ายรถไฟ รอรถไฟอย่างเดียว เดี๋ยวให้ให้หน้าร้อนก่อนนะ อากาศดีๆก่อน โอ้ มาตรงนี้ อยู่ระดับเดียวกับทางด่วนเลยค่ะตรงนี้ นี่ คือมาครั้งแรกจริงๆเนี่ย มาอยู่ที่นี่ ยี่สิบปีแล้วเพิ่งได้มา ทั้งที่อยู่ไม่ไกลบ้านนะ ด้วยความที่สามีก็ทำงานตลอดเนาะ แล้วเรา ก็ไม่ได้มีโอกาสมา โอ้ มีอะไรน่าดูเยอะอยู่ เฮ้ย แล้วมัน ทางนี้มันก็จะไปตาม แนวภูเขาไม่สิ้นสุดนะคะทุกคนดูสิ ไปตามแนวภูเขาเลย ไม่มีสิ้นสุด ตรงนี้ก็เข้าไปข้างในได้ เข้าไปข้างในน่าจะเดินเข้าไป เข้าไปขึ้นไปบนข้างบนโน้นค่ะ มี มี มีลานอยู่ตรงข้างบนเนาะ ตรงนี้ก็ไปได้อีกเยอะเลย นี่ นี่ก็ ทางรถไฟอยู่ข้างล่างนี้แหละค่ะ นี่ นี่นี่นี่ทางรถไฟอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ทางรถไฟข้างบนนี้ก็เป็นทางรถปกติ ทางรถธรรมดา อันนี้ทางรถไฟ อันนี้ทางด่วน อยู่ใกล้ๆกันเลย ไป ไปดูอีกสักนิด มีอะไรให้ดูบ้าง Andiamo fino dove?
Boh, penso che sì.
โอเค นี่ค่ะ วันนี้มาดูแค่นี้ค่ะ พวกเรามาเดินออกกำลังกายกันนะ มาเดิน มาเช็คกระเทียมป่าว่าเกิดหรือยัง ก็พอดีมาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ถึงบริเวณที่เป็นทางด่วนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะกลับแล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้สบายๆนะคะ เวลาบ่าย วันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แม่รินก็จะกลับบ้านแล้วแหละ ภูเขาโน้นก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ ทุกคน ดูสิ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ